เกม
ไอ้ที่แดนยืมกูเดียวนะ
ไม่ให้เสิร์ฟได้ครับจับเน็ตอยู่
เสิร์ฟเลยแจ็ค
แค้นดิ
มันต้องมาไกลที่หาย
แค้น
เอ้า
ถ้าเล่นบนสุดแม่งก็บ่ได้
มันโดนแดดเลย
แล้วเอาไปนี่โดนแดดเหรอ
โดนดิรออะไร
เฮ้ย
ขวาเดียวไปเลย
เสียอย่างเดียว
ไม่ขวาเดียวแล้วมาได้เลย
สามลูกแล้วแหละ มันได้เหรอ
อย่างเดียวเลยขาดอย่างเดียว
ไอ้ยุทธเนี่ย
ไปแข่ง
มันตั้งให้ด้วยเหรออยู่เงี้ย เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นั่นก็รู้อยู่มั้งมันตั้งอย่างเงี้ย
มันชอบตั้งไหลเข้ามา
เออ
สูงมันยาก
ก็ค่อยเตะพักตีลูกอ่ะ ใจเสียหมดเลย โอ้ยเหี้ยตีแบบ นี่ไอ้
โอ้ยไปไปไป
ตั้งให้ได้อยู่
นี่มาลองนี่เมื่อกี้
แม่งกูหัวกระปุกเขา
เขาจับเองยังไงก็ตั้งอยู่แล้ว
ไปแล้วเกม เอาปิดกลางเลยปะ ระวังตรงนี้มันยิงกันล้นล้นล้นไป ไปไปไป ระวังระวัง เฮียกูเสียวไส้เลย
ตัวจะได้ออกแบบนี้วะ
3-1แล้ว
3-0
โอ้ยจะต้องอ่ะ
3-0
ไม่เข้าเลยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ยังเดี๋ยว
แกยิงรอแล้ว
เข้าไป
โทษโทษกูไม่น่าเสียเลยกูยิงไป
ก็มาดีก็มาดีก็มาดี ก็มาดี
พี่ไปเกิดมาไหม ไปแล้ว
เลี้ยงตายยังไง
พ่อเข้าไปเขาเล่นกันอยู่นะพ่อเข้าไปตรงนู้น
เอาให้เขา
ไม่แล้วจะเย็น
เอามึงรีบไปแม่ไอ้สัตว์นรกนี่
แล้ว
ฮะ
เอา มามามา
เป๊ะ
บอกว่า
โอ้ เหมือนมันจะมาทางนี้เลย
ใช่แล้ว โทรศัพท์มาบังก่อน แต้มสำคัญสุด ออกพี่ เนี่ยลูกเบาทีไรกูเทออกทุกลูกเลยวะ บอกเข้าตีนเลย อะ เข้าเข้าเข้า
โอ้ยผ่านเดียวแล้ว
ตั้ง ไม่ใช่คอยว่า
บอกค่อยจะตั้งให้มันสั้นเมื่อกี้เสร็จไปหาเลย บัตรจะตั้งให้มันเป๊ะ
เราไปแข่งใส่แล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยออกอีกแล้ว
อ้าว
ถ้าเจอที่ปล่อยนะออกเมื่อกี้
พอดีเลย
น่ะ
อ่ะ
ทำไมเมื่อกี้ผมพ่อเปิดประตูแล้วเล่น
นะ
เราต้องยิงหักเขา
บอกนี้ก่อนด้วย
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยังไปเตะบอลยังไปกินเบียร์
เฮ้
เนาะบอกง่ายมันมาถึงบอลมาถึงเขาเรียกอ่ะ
แจ๊ค
ยำจังเลย
เอ้า
นัด
ยกขาพ่อมือเสียบนี่แค่นี้จะลองไว้ ยกของตัวเอง ยกตะกร้อให้ไปกันแล้วค่อยเสียบ
ไป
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 5 7
เฮ้ยพอ วันนี้ไม่รู้ว่ามีที่มามีจุดเกิดแล้วนี่ก็จะติดแล้วเมื่อวาน
ไป
เล่นนี้เล่นแง่
นี่มันเปิดแล้ว
กูมาทัน
มันสามลูกพอดีเลยพี่
เดี๋ยวตังดีวะ นัด
ฮะ
เฮ้ยเรียกกูจับเน็ต
ตั้งเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
มาตามมาตามเร็ว โอ้เป็นแต้ม
โอ้โห ตัวนี้บอกเลยกูย่ำลูกเมื่อกี้เนี่ย
บอกมาหรอกนั่นนะ
กูเอาเสือข้ามหัวกูเหนื่อย เอ๊ะ โอ้โห เหนื่อยว่ะ
มันสุดข้าวหัวเหนื่อยว่ะ มันออกชัดแล้ว
เด็กแก่ก่อน
โว้ยเหี้ยหลอกกู กูมารอตรงนี้แล้ว
เกมยัง
โอ้ยต้องเหนื่อยน้อยแม่
เฮียทีมกูไม่คือเหนื่อยไหวแล้วมั้งยังไม่ทันเกมเลย เสือไปเลยแข่งตาแล้ว แจ็คไปทันละ
ไปทำที่หมอนแล้วพี่
ไอ้เหี้ยจะโดนหัวอยู่ละ
อะไร19
เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูจำได้แล้ว
กัด ไป
โอ้ยลูกเนี่ยยกเข่ากันเลย
เฮ้ยมีไกลพี่
เฮ้ย
แต้มเดียวเกม
เหนื่อยเลยแจ๊ค
หนึ่งร่องใส่ทับนี่ จะวิ่งไปวิ่งมาอยู่
เรียบร้อย
เอ้า
เปลี่ยนดิ
อันตรายอ่ะ
เกมสบายแล้ว
ยก100%แล้วเมื่อกี้นะ
เนี่ยเวลาที่ไหน
เหนื่อยไหม เอาแม่งเสิร์ฟข้าวหัวเว้ย กูเหนื่อยสามลูกมึงเลย
เราเนี่ยข้ามไปจบข้ามไปถ้าได้กินแน่เลยเนี่ย